ทุกคนได้หน่อไม้มา นี่ มีทั้งหมด 3 สูตร 3 รสนะคะ อันนี้ประชิมว่าสูตรไหนมันจะอร่อยกว่านะคะ ทุกคนช่วยจำด้วยนะ ดั้งเดิมอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็มีสีส้มแล้วก็สีแดง เพราะว่าไม่รู้ว่ามันเป็นรสอะไรอะทุกคน อันนี้น่าจะพริกสด อันนี้พริกสดนะคะ สีส้มจะเป็นดองพริกสด สีเขียวจะเป็นรสดั้งเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นพริกแดงนะคะ สีส้มจะเป็นสูตรดองพริกแดงนะคะ เริ่มจากนี่เลย เป็นดองพริกแดงนะคะ อันนี้ดองพริกแดง เป็นแบบนี้ กรอบ เผ็ด เปรี้ยวๆ เค็มๆ ถุงหนึ่งมีถุงละ 3 อัน อันนี้แบบดั้งเดิม ถ้าใครไม่ชอบรสจัดอะ ดั้งเดิม มีความนัว นัวนัวอร่อย ดั้งเดิม ถ้ากินเล่นเพลินเลย ต่อไป อันนี้พริกสดนะคะ ชอบรสไหนก็ไปจัดรสนั้นนะคะ หรือว่าจะเอารวมสูตรทั้ง 3 รสไปก็ได้นะคะ พริกสดแบบว่า เปรี้ยวแล้วก็กลิ่นแบบพริกอันนี้เลยนะ มีกลิ่นแบบกลิ่นพริกนี้เลยอะ รสจัด พริก กลิ่นพริกนี้เลย อ่อนดีจัง แต่ส่วนตัวชอบดั้งเดิมอ่ะ มันนัวแบบกินเปล่าๆกินเพลินอะ กินได้เกือบหมดอ่ะ ชอบดั้งเดิมทุกคน ดั้งเดิม3อัน อันนี้พริกสด พริกแดงเขาจะผ่า พริกแดงจะมีผ่าด้วยนะ ดั้งเดิม นัว มันแล้วแต่ใครชอบอ่ะทุกคน เปลือกเต็มไปหมด แนะนำให้สั่ง ทั้ง3สูตรไปเลย สูตรละหนึ่งห่ออะทุกคน3สี แนะนำให้ เอาไปสีละห่อ จะได้รู้ว่าเราชอบรสไหนนะคะ เพราะว่าแต่ละคนจะชอบไม่เหมือนกัน ทุกคน ดู แต่พริกนี่เผ็ดนะ กินไปกินมาพริกนี่เผ็ด ทุกคน จัดเลยเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะคะ ตะกร้าอยู่มุมนี้นะคะ นี่ค่ะละอร่อยกินเพลินกินกับข้าว เอาไปแก้มน้ำพริกก่อนนะคะ